Yy สไตล์บ้านๆนะคะ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ตาม ข้างๆคลองนะคะ ทีนี้วายมาเจอ ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วายไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันว่าเขาคือต้นอะไรนะคะ ทานได้ไหม วายก็เลยแบบ สนใจนะคะ สนใจว่าใบของเขาจะเป็นใบ บางๆนะคะเพื่อนๆบางๆนะคะ เนี่ยจะเป็นลำต้นแบบนี้นะคะ ไม่แข็งนะคะเป็นใบเหมือนว่านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เนี่ย พอดีฝนตกนะคะ ตรงที่เด็กเขาเล่นสะพานข้ามตรงนี้นะคะ ตอนนี้มีน้ำมาขังแล้ว ก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะแต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานเนาะที่เขาเรียกกันเขาจะเรียกผักพายนะคะ ผักพายแต่เนี่ยจับดูแล้วใบก็ไม่ใช่นะคะลำต้นก็ไม่ใช่ ลำต้นก็จะแข็งๆมีเหลี่ยมนะคะ เนี่ยแถมมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะแดดรู้สึกว่าจะสะท้อนนะคะวายมองไม่ชัดนะคะ เห็นนะคะ วันนี้เสียงฟ้าก็ร้องนะคะ อาจจะตกก็ได้นี่ดูใกล้ๆนะคะดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ไม่กล้าลงไปเหมือนกันนะคะกลัวลึกเหมือนกันนะลึกของวายก็คือ ดินอาจจะยุบนะคะ เพราะว่าที่แถวนี้เอาแน่นอนอะไรไม่ได้นะคะเนี่ยเกิดต้นเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆน้อยๆถ้าจะถือเป็นไม้ประดับก็คงจะสวยอย่างเดียวนะคะ สวยอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าเอาเข้ากระถางดีบอกสุดๆเลยว่าสวยมาก อันนี้วายยังไม่แน่ใจนะคะต้องถามคนที่เขาอยู่ใกล้ๆที่เขาเคยรู้ น่าสวยจริงๆค่ะ ไม่น่าจะทานได้นะคะเพราะว่า ลักษณะใบของเขามันไม่น่าจะทานได้เลยนะคะ รู้ก็ ช่วยบอกได้นะคะ ช่วยบอกได้นะคะว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะ ไม่ใช่ผักพายทางอีสานนะคะ ไม่ใช่ผักพายที่ทานได้นะคะ นี่คือต้นอะไรนะคะดอกก็แปลกๆนะคะสวยอยู่นะคะ กลับมาอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ เมื่อวานนี้ถ่ายยังไม่เสร็จนะคะถ่ายทำยังไม่เสร็จเพราะพอดีฝนตกนะคะ ได้น้ำเยอะมาเลยนะคะวันนี้ มีปลาด้วยนะคะเมื่อวานเขาก็จับปลานะคะเป็นปลาหมอ เขาเรียกว่าปลาขึ้นเนาะปลาขึ้น นี่ไงคะทีนี้ดอกก็ได้บานแล้วนะคะเหมือนกับที่วายยังพูดค้างๆอยู่นะคะต่อจาก ตอนที่แล้วนะคะ วันนี้กลับมาถ่ายอีกนะคะถ่ายทำให้เสร็จนะคะ เนี่ยที่เห็นดอกตรงนี้นะคะว่าคือดอกอะไรนะคะ แล้วใบก็เป็นใบอย่างนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ถามคนที่อยู่ข้างๆนะเขาบอกเขาไม่รู้ แต่เห็นมีเพื่อนบ้านเขานำไปปลูกในกระถางนะคะ ก็สวยงามนะคะว่าดอกเขาสวยนะคะ นี่ไงคะดอกของเขานะ นี่เมื่อบานแล้วนะคะ โดนฝนเมื่อคืนนี้นะ เมื่อวานตอนบ่ายนะคะ ก็จะเป็นยาวเลื้อยเลื้อยเลยนะคะ เลื้อยเลื้อยเลย โน่นกำลังออกเต็มเลยนะคะ กำลังออกดอกเต็มเลย แต่ไม่นิยมนำไปทานเห็นเขาว่าอย่างนี้นะคะ หัวเขาจะเป็นลักษณะหัวเดี๋ยววายจะขุดไปนะคะเดี๋ยววายจะไปมาขุดเอาไปปลูกในกระถางนะคะ นี่ไงคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นคลุมนะคะ เพราะว่าฝน เมื่อคืนนี้ฝนเมื่อวานตอนบ่ายๆฝนนะคะ ลงแรงหมักหนักด้วยนะคะ น้ำก็จะไหลไปเพราะว่าเป็นคลองส่งน้ำนะคะ ส่งคลองระบายน้ำสู่แก้มลิงนะคะ ที่ชุมชนชาวแฟลต ทหารนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีแบบนี้รอบๆนะบริเวณนะคะ รอบไปหมดเลยที่มีบ้านพักนะคะ ก็จะยาวไปนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีผักบุ้งเป็นหลักนะคะ มีผักบุ้งเป็นหลัก บรรยากาศก็ ครึ้มๆอยู่นะคะ ก็ไม่แน่ว่าช่วงบ่ายนี้จะมีฝนมาอีกหรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะคะ ต้องคอยดูต่อไปนะคะ ไว้ๆก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เสร็จ ในคลิปนี้นะคะว่า ต้นที่เห็นข้างหน้านี่คือต้นอะไรนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ก็ ช่วยกรุณาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกไวๆด้วยนะคะว่า เขาคือต้นอะไรนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ เมื่อบานแล้วนะคะ ส่วนต้น ลักษณะการยืนก็เหมือนกับจะเป็นเหมือนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ น่าอร่อยเนาะ ถ้าเป็นอาหารคงจะหวานกรอบแหละ ดูดิ ยอดโดเดเลย พาชมแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ